นี่ทุกคนรู้กันไหมสหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยมีโปรเจกต์ที่จะระเบิดดวงจันทร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะวิวบอกไปว่าอเมริกาเนี่ยเคยคิดจะระเบิดดวงจันทร์หลายคนตกใจว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยโมหรือเปล่าแอนตี้อเมริกาด่าอเมริกาอีกแล้วแน่ๆแต่ทุกคนรู้ไหมว่านี่เป็นเรื่องจริงนะคะ อเมริกาเคยคิดจะระเบิดดวงจันทร์จริงๆแต่โปรเจกต์เนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ลับเขาไม่ได้อยากจะบอกใครทั่วโลกจนกว่าจะถึงวันที่เขาแบบสามารถระเบิดดวงจันทร์ได้ค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยนะคะที่เอกสารของโปรเจกต์ลับเนี่ยมันรั่วไหลออกมาค่ะเราถึงจะมารู้กันว่าเฮ้ยดวงจันทร์ของเราเกือบถูกระเบิดไปแล้วนะว่าแต่เรารู้เรื่องนี้ได้ยังไงทำไมอเมริกาอยากจะระเบิดดวงจันทร์แล้วสรุปทำไมดวงจันทร์มันถึงอยู่รอดมาได้ถึงทุกวันนี้ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลย สาเหตุที่เรื่องราวโปรเจกต์ระเบิดดวงจันทร์เนี่ยมันแดงขึ้นมาเนี่ยนะคะเราต้องย้อนกลับไปในช่วงปี 90 ค่ะตอนนั้นเนี่ยนะคะที่อเมริกาเนี่ยเขามีนักเขียนคนหนึ่งตั้งใจว่าจะเขียนประวัติของบุคคลสำคัญในวงการอวกาศโลกคนหนึ่งชื่อว่าคาร์ลเซเกนซึ่งคาร์ลเซเกนเนี่ยนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยได้ยินชื่อเขามาก่อนถ้าอยู่นอกวงการน่าจะไม่ได้ยินชื่อเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าบอกว่าเขาคือหัวหอกเลยในการเสนอทฤษฎีว่ามันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่ต่างดาวมีอะไรแล้วก็เป็นคนที่สนับสนุนให้มีการเขียนเหมือนแบบว่าเขียนข้อความอะไรส่งจากยานอวกาศออกไปนอกโลกเพื่อที่ว่าวันหนึ่งเกิดสิ่งมีชีวิตนอกโลกได้เห็นข้อความนี้จะได้รู้ว่ามีชาวโลกอยู่ที่ดาวสีน้ำเงินดวงนี้นี่แหละค่ะนี่คือผลงานของคาร์ลเซเกนนะคะทีเนี้ยตัวคาร์ลเซเกนไม่ได้สำคัญอะไรกับเรื่องนี้ขนาดนั้นหรอกประเด็นคือคุณนักเขียนตอนเนี้ยตอนที่เขาจะเขียนแบบชีวประวัติของคาร์ลเซเกนเขาก็ต้องไปคุยเรื่องเกี่ยวกับคาร์ลเซเกนใช่ไหมคุยไปคุยมาไอ้เรื่องสิ่งมีชีวิตนอกโลกไอ้เรื่องอะไรเนี่ยเขาไม่ได้เจออะไรเป็นพิเศษหรอกก็เจอตามแบบที่เขาศึกษาตามอะไรนี่แหละแต่เขาดันไปเจอสิ่งหนึ่งค่ะว่าเฮ้ยมันมีเอกสารหนึ่งบอกว่าคาร์ลเซเกนเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ลับหนึ่งของสหรัฐอเมริกาและเป็นโปรเจกต์ที่อเมริกาเคยคิดจะระเบิดดวงจันทร์เขาก็ตามสไตล์นักเขียนเจอสิ่งนี้ก็แตกตื่นเลยก็เลยรีบเขียนมันลงไปในหนังสือนะคะเสร็จแล้วก็เอาหนังสือไปตีพิมพ์ออกมาพอตีพิมพ์ออกมาคนก็ไปซื้อหนังสือมาอ่านอ่านปุ๊บเจอตรงนี้ตกใจกันหมดค่ะสื่อตอนนั้นก็คือแบบเฮ้ยอะไรอเมริกาเคยจะระเบิดดวงจันทร์ทำไมฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยดวงจันทร์ที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยน่าจะโดนระเบิดอเมริกาแอบทำอะไรอีกแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นกระแสขึ้นมาใช่ไหมคนก็เริ่มเถียงกันว่าเฮ้ยเรื่องนี้เรื่องจริงหรือว่าเรื่องนี้มันขี้จูเบเบ้จะจอจี้แต่ขี้จูเบเบ้ก็ดูดักนิดนึงนะเอาว่าเรื่องนี้เรื่องจริงหรือเค้กกันแน่นะคะปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยนะคะหัวหน้าโครงการเนี้ยก็ออกมายืนยันค่ะทุกคนบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยมีจริงๆแต่มันถูกพับเก็บไปเรียบร้อยแล้วอเมริกาเคยคิดจะระเบิดดวงจันทร์จริงๆนะเท่านั้นแหละคนก็คือแตกตื่นกันหมดเลยทีนี้ในอเมริกาเนี่ยนะคะมันมีกฎหมายฉบับหนึ่งค่ะชื่อว่า The Freedom of Information Act คือประมาณว่าโครงการของรัฐบาลโครงการของอะไรที่มันไม่ได้เป็นภัยความมั่นคงไม่ได้แบบเป็นเอกสารลับมากๆเนี่ยสุดท้ายมันต้องเปิดเผยให้กับมนุษยชนนะดังนั้นเนี่ยนะคะก็มีคนไปยื่นขอตรวจเอกสารพวกทางการทหารเก่าๆว่าเฮ้ยอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้คุยไปคุยมาโอ้โหโครงการนี้เป็นโครงการจริงจังแล้วก็คือทำไปจนเกือบจะเสร็จแล้วเหลือแค่นิดเดียวนิดแบบนิดแค่นี้เนี่ยนะคะอเมริกาจะระเบิดดวงจันทร์แล้วจริงๆแต่มันก็มีสาเหตุมีที่มาที่ไปที่เขาไม่ได้ทำจริงค่ะคำถามที่น่าสนใจที่หลายๆคนอยากรู้อย่างแรกเลยก็คือ ทำไปทำไมอยู่ดีๆอยากจะระเบิดดวงจันทร์ทำไมดวงจันทร์เขามันอยู่ของมันดีๆอะไรเป็นแรงผลักดันให้คนเรานั่งอยู่บนโลกดีๆแล้วก็อยากจะแบบว่าส่งอะไรขึ้นไประเบิดตุ้มบนดวงจันทร์เรื่องนี้ต้องบอกว่าก็ตามสไตล์เรื่องเพี้ยนๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะมันมักจะเกิดขึ้นในยุคสงครามเย็นค่ะทุกคนเพราะว่าย้อนกลับไปในช่วงหลังปี 1945 เนี่ยนะคะมันเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ใช่ไหมก็อย่างที่เราเล่าเรื่องสงครามเย็นกันมาตลอดนั่นแหละว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยขั้วอำนาจของโลกเนี่ยแบ่งออกเป็น2ขั้วด้วยกันก็คือโลกเสรีนิยมกับโลกคอมมิวนิสต์โลกเสรีนิยมนำโดยสหรัฐอเมริกาและโลกคอมมิวนิสต์นำโดยสหภาพโซเวียตเกิดการแบบว่าตึงเปรียกันในทางการเมืองทั่วโลกว่าใครจะเข้ากับค่ายไหนใครจะไปเป็นเสรีนิยมใครจะไปเป็นสังคมนิยมนะแล้วทั้งสองฝั่งก็แข่งกันเบ่งกล้ามใช่ไหมว่าถ้ามาอยู่กับสังคมนิยมประเทศเราจะแข็งแกร่งแบบนี้อเมริกาก็บอกไม่ไม่ไม่ถ้าเธอมาอยู่กับอเมริกาดูความแข็งแกร่งของอเมริกาสิเธอจะเป็นแบบเรานะเขาก็คือเบ่งกล้ามแข่งกันอยู่ว่าใครเก่งกว่าใครและแน่นอนว่าหนึ่งในการเบ่งกล้ามแข่งกันเนี่ยนะคะก็คือในด้านเทคโนโลยีทางอวกาศค่ะที่เขาพยายามจะแข่งขันกันว่าใครกันแน่นะคือคนที่เก่งกาจกว่าในด้านอวกาศเพราะก็อย่างที่เคยเล่าไปในคลิปการแข่งขันทางอวกาศหรือสงครามอวกาศเนี่ยแหละค่ะว่าเทคโนโลยีที่คุณเอาไปใช้ในอวกาศได้คุณก็เอามาใช้ในโลกได้ไงถ้าสมมติคุณทำอะไรที่แบบในอวกาศได้เนี่ยนะโอ้โหในโลกคือสบายมากดังนั้นทั้งสองฝั่งก็แข่งกันว่าใครจะสำรวจอวกาศได้เยอะกว่าใครจะทำนู่นทำนี่ได้เยอะกว่าปรากฏว่าในช่วงแรกๆของการแข่งขันเนี่ยนะคะโซเวียตคือนำโด่งเลยจ้ะเพราะว่าโซเวียตเนี่ยสามารถส่งดาวเทียมออกไปโคจรนอกโลกได้ก่อนใช่ไหมก็คือดาวเทียมสปุตนิกส่วนฝั่งอเมริกาเนี่ยนะคะยังส่งออกไปไม่ได้แล้วนอกจากจะส่งไปไม่ทันแล้วเนี่ยนะฝั่งอเมริกาพอจะพยายามแบบส่งตามออกไปในโครงการชื่อแวนการ์ดเนี่ยนะคะจรวดก็คือระเบิดตั้งแต่ฐานยิงอีกคืออเมริกาตอนนั้นอะไม่รู้จะเก็บเศษหน้ากวาดขึ้นมาจากพื้นตรงไหนเลยหน้านี่คือแตกยับอะทุกคนถึงขั้นที่ว่าในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยนะคะเขาเรียกเหตุการณ์นี้กันว่าวิกฤตสปุตนิกเลยคือสปุตนิกเนี่ยเรียกความเชื่อมั่นฝั่งโซเวียตได้เยอะมากๆในโลกอเมริกาก็กัดเล็บแล้วแบบฉันจะทำอะไรดีฉันจะทำอะไรดีที่มันจะเท่กว่าการแบบส่งดาวเทียมไปนอกโลกนึกสภาพว่าสมัยนั้นเรายังไม่ได้แบบว่าออกไปนอกโลกอะไรเลยอะแล้วแบบอยู่ดีๆโซเวียตทำได้อะทีนี้เนี่ยนะคะพออเมริกาตัดสินใจแบบเอ้ยต้องทุ่มสุดตัวแล้วเพื่อจะเอาชนะให้ได้เนี่ยเขาก็เลยต้องตั้งหน่วยงานนึงขึ้นมาเพื่อดูแลด้านแบบอวกาศโดยเฉพาะเลยซึ่งหน่วยงานนั้นเรารู้จักชื่อกันดีค่ะมันคือ NASA ค่ะทุกคนและหนึ่งในโครงการที่ NASA คิดตั้งแต่แรกๆเลยนะว่าเฮ้ยเราต้องทำสิ่งนี้ถ้าทำได้มันปังมากๆแน่ๆก็คือการส่งคนไปที่ดวงจันทร์ค่ะแต่ประเด็นก็คือตอนที่ตั้ง NASA ขึ้นมาใหม่ๆอะ NASA ยังทำไม่ได้ยังหาวิธีจะส่งคนไปดวงจันทร์ไม่ได้เพราะว่าถ้าเอาใส่จรวดไปเอาอะไรไปตอนนั้นมันยังอันตรายอยู่ไงเขายังคิดว่าแบบแค่เอาดาวเทียมขึ้นไปยังระเบิดเลยอะไรเลยด้วยเทคโนโลยีเราจะต้องคิดอะไรบ้างฝั่ง NASA ก็อาจจินตนาการเรื่องนี้ไปวิจัยเรื่องนี้ไปในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งทางพวกการทหารอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็คิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะมันมีสปุตนิก crisis ฝั่งโซเวียตเขาไปถึงไหนแล้วมันก็เลยมีบางโครงการของอวกาศค่ะที่ไม่ได้ส่งไปให้ NASA ดูแลฝั่งทหารเนี่ยเขาก็พยายามจะคิดอะไรกันเองต่อว่าในฐานะทหารเนี่ยเราทำอะไรกับอวกาศได้บ้างเราจะชนะอะไรโซเวียตได้บ้างนะคิดไปคิดมาแล้วเขาก็คงมีไปถาม NASA บ้างแหละประมาณว่าไหน อัปเดตหน่อยซิเรื่องการจะส่งคนไปดวงจันทร์เป็นยังไงบ้างแล้ว ถามไปถามมาฝั่งนาซาก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรให้ชัดเจน เขาก็เลยกลับมาคิดกันเองค่ะว่าในเมื่อนาซายังส่งคนไปดวงจันทร์ไม่ได้ งั้นฉันทำอีกอย่างดีกว่า รับรองมันจะต้องดังปังแน่ๆ นั่นก็คือการระเบิดดวงจันทร์ค่ะ แล้วไอ้ที่ว่าระเบิดเนี่ยไม่ใช่ส่งระเบิดธรรมดาไปที่ดวงจันทร์นะ แต่เขาตั้งใจจะส่งระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นไป เพราะว่าตั้งแต่ตอนสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยอเมริกาก็คือมีระเบิดนิวเคลียร์แล้ว แล้วระเบิดนิวเคลียร์สมัยนั้นก็คือเป็นตัวแบบโชว์แสงยานุภาพของอเมริกาได้เป็นอย่างดีใช่ไหมคะ เขาก็คิดว่าในเมื่อตอนสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยฉันเคยโชว์มาแล้วด้วยการจัดไปที่ฮิโรชิมากับนางาซากิทำไมรอบนี้ฉันถึงจะไม่ไปจัดที่ดวงจันทร์ล่ะ พอคิดแบบนั้นได้เนี่ยนะคะ ก็สั่งให้ Armor Research Foundation หรือว่า RAF เนี่ยไปคิดค้นต่อเลยว่าเราจะส่งระเบิดไปที่ดวงจันทร์ได้ยังไงระเบิดแล้วจะเป็นยังไงต่อ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยนะคะเขาก็เริ่มทำกันแบบจริงจังเลยตั้งแต่ปี 1958 ค่ะ แล้วตอนนั้นชื่อโครงการเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งโจ่งแจ้งนะแบบ we want to send a bomb to a moon อะไรเงี้ยไม่ใช่ตั้งอะไรอย่างนั้นนะ เขาตั้งชื่อโครงการว่า A Study of Lunar Research Flight คือประมาณว่าเราจะไปศึกษาดวงจันทร์ แล้วก็เรียกรหัสโครงการน่ารักน่ารักว่า A119 นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะวิวต้องแก้ความเข้าใจผิดทุกคนก่อน ทุกคนเห็นชื่อคลิปวิวฟังวิวมาตั้งแต่ต้นคลิปอาจจะเข้าใจว่าโปรเจกต์ที่อเมริกาตั้งใจจะระเบิดดวงจันทร์เนี่ยน่าจะเป็นอารมณ์เหมือนใน Star Wars ที่ส่งยาน Star Destroyer ไปแล้วก็แบบดวงจันทร์บึ้มออกมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไม่ใช่ค่ะ เขาไม่ได้คิดจะทำอะไรขนาดนั้น เขาคิดแค่ว่าเขาจะส่งระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยไปที่ดวงจันทร์แล้วไปจุดระเบิดในดวงจันทร์ปึ้มพอระเบิดนิวเคลียร์เกิดที่ดวงจันทร์ปึ้มมันก็จะเกิดแสงเจิดจ้าเหมือนที่โลก และคนบนโลกก็จะเงยหน้าขึ้นไปมองดวงจันทร์เห็นแสงเจิดจ้านั้น
มันจ้าซะเหลือเกิน
อาจจะเห็นฝุ่นควันรูปดอกเห็ดแล้วก็ได้รู้ว่านี่ไงอเมริกาได้ไป mark จุดที่ดวงจันทร์แล้ว ซึ่งพอคิดได้แบบนี้มันก็ตามมาด้วยการคำนวณอะไรต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยดวงจันทร์มันอยู่ไกลจากโลกมากนะ ถ้าสมมติว่าจะระเบิดจากดวงจันทร์ให้เห็นชัดๆเนี่ยระเบิดมันต้องลูกใหญ่ขนาดไหนมันต้องใหญ่กว่าแฟตแมนอีกนะที่ลงที่นางาซากิ ซึ่งเขาก็มีทีมวิจัยจริงจังเลยนะคะนำโดยคุณเลโอนาร์ดไรเฟลซึ่งคนนี้เป็นคนที่วิจัยเรื่องระเบิดนิวเคลียร์เรื่องอะไรมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วเขาก็มีลูกทีมมีอะไรของเขาและหนึ่งในนั้นก็คือคาร์ลเซแกนซึ่งตอนนั้นเป็นลูกศิษย์ระดับปริญญาเอกของเขาค่ะก็อยู่ในทีมด้วย นี่คือสาเหตุที่ทำให้มีชื่อเขาไปโผล่ในแบบโปรเจกต์ลับนี้แล้วทำให้โป๊ะแตกออกมาในตอนหลังนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าเซแกนมาทำอะไรในโครงการนี้เราต้องไปดูก่อนค่ะว่าเวลาอเมริกาเขาคิดว่าเขาจะไประเบิดดวงจันทร์เนี่ยเขาให้ข้ออ้างว่าอะไร คือเขาแค่จะแบบอยากจะโชว์ให้ชาวโลกเห็นว่าฉันระเบิดดวงจันทร์ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องบอกว่าจุดมุ่งหมายหลักๆ มันก็ใช่ค่ะ เขาต้องการจะแสดงแสนยานุภาพให้คนได้เห็นว่าฉันนี่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรขนาดไหน แต่มันไม่ใช่แค่นั้นไงเพราะมันเป็นโปรเจกต์ของแบบนักวิทยาศาสตร์ของอะไรเนี่ยเขาก็ต้องคาดหวังอะไรมากกว่านั้นนะคะ ดังนั้นเรามาดูทีละข้อเริ่มจากแรกสุดเลยก็คือเรื่องการแสดงแสนยานุภาพเนี่ยใช่เขาต้องการแสดงแสนยานุภาพ แต่ในร่มของการต้องการแสดงแสนยานุภาพนั้น ต้องการให้คนบนโลกเนี่ย ได้เห็นแสงจากดวงจันทร์ที่มันระเบิดรุ่มเนี่ยนะคะเขาก็ต้องมีแบบความวิทยาศาสตร์อยู่ในนั้นว่าแล้วเขาจะไประเบิดตรงไหนของดวงจันทร์เพื่อให้แสงแฟลชเนี่ยมันส่องมาแล้วโลกจะได้เห็นได้ดีที่สุด ซึ่งจุดที่เขาเล็งเอาไว้เนี่ยบอกเลยว่าเทพมากเพราะว่าเขาอะตั้งใจจะยิงไปในจุดที่เป็นช่วงระหว่างกลางวันกับกลางคืนของดวงจันทร์ค่ะเนื่องจากว่าถ้ายิงไปตรงที่เป็นแบบช่วงกลางวันบนดวงจันทร์เนี่ยมันเป็นจุดที่ดวงจันทร์รับแสงจากแสงอาทิตย์อยู่แล้วมันอาจจะแบบสีขาวกลืนกันไปมองเห็นไม่ชัดส่วนถ้ายิงไปด้านมืดของดวงจันทร์มันก็อยู่ด้านหลังมันแบบไม่ได้หันมาให้โลกเห็นนะคะดังนั้นชาวโลกอาจจะไม่ได้เห็นได้เขาก็เลยเล็งไว้ว่าเขาต้องยิงไปตรงเส้นแบ่งเลยว่าตรงนี้คือระหว่างกลางวันกลางคืนแล้วพอยิงไปปึ้มมันก็จะเกิดระเบิดขึ้นมาแล้วฝุ่นละอองจากดวงจันทร์ทั้งหลายก็จะพรึมขึ้นมาโดนแสงอาทิตย์กระทบเข้าไปจะกลายเป็นประกายระยิบระยับสวยงามเหมือนกับโปรย glitter ดังนั้นอันนี้ก็คือการคำนวณในเชิงวิทยาศาสตร์ว่าทำยังไงให้คนบนโลกเนี่ยเห็นแสนยานุภาพมากที่สุดแต่ในเชิงของวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าไหนๆก็จะขึ้นไว้ละไหนๆก็จะไปยิงระเบิดใส่ดวงจันทร์ละเราทดสอบอย่างอื่นอีกดีกว่าซึ่งหัวข้อวิจัยที่เขาเล็งเอาไว้เนี่ยนะคะหลักๆก็จะมีอยู่ทั้งหมด2หัวข้อด้วยกันค่ะหัวข้อแรกเนี่ยนะคะก็คือเขาต้องการจะทดสอบลักษณะธรณีวิทยาของดวงจันทร์ประมาณว่าอันไหนๆเวลาที่ยิงระเบิดนิวเคลียร์ลงไปบนดวงจันทร์แล้วเนี่ยนะมันก็ต้องแบบระเบิดตุ้มขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะเกิดหลุมอุกกาบาตเกิดฝุ่นของดวงจันทร์เนี่ยฟุ้งขึ้นมาเต็มไปหมดทำไมล่ะทำไมเราไม่ส่งเครื่องวัดอะไรสักอย่างไปแล้วก็ไปวัดนะว่าความชื้นจากดวงจันทร์เป็นยังไงชั้นธรณีวิทยาดวงจันทร์เป็นยังไงนู่นนี่ก็จะได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องดวงจันทร์ไปเลยเพราะว่าเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนไงว่าดวงจันทร์มันคืออะไรกันแน่ที่มันลอยๆอยู่ใกล้โลกเราส่วนอีกหนึ่งหัวข้อวิจัยที่เขาเล็งกันไว้นะคะก็คือเขาอยากจะศึกษาเรื่องของฝุ่นในสุญญากาศค่ะเพราะว่าเวลาอยู่บนโลกเนี่ยมันมีอากาศมีอะไรใช่ไหมฝุ่นฟุ้งมันก็เป็นไปตามอากาศเป็นไปตามแรงโน้มถ่วงโลกอะไรก็ว่ากันเขาอยากรู้ว่าถ้าสมมติเขายิงระเบิดไปโดนดวงจันทร์เนี่ยแล้วฝุ่นมันฟุ้งออกมาในสุญญากาศเนี่ยฝุ่นมันจะเคลื่อนที่เป็นลักษณะไหนอะไรยังไงเขาก็อยากจะศึกษาตรงนี้ด้วยแล้วเวลาที่มันมีระเบิดบนดวงจันทร์เนี่ยพอมันไม่มีอากาศไม่มี shock wave ฝุ่นจากการระเบิดมันจะมีปฏิกิริยายังไงมันจะทำท่ายังไงมันจะไปไหนเนี่ยเขาก็อยากศึกษาพวกนี้ด้วยนะคะซึ่งคุณเซแกนเนี่ยที่เขาต้องมาอยู่ในโปรเจกต์วิจัยนี้ก็เพราะว่าเขาเชี่ยวชาญด้านพวกชั้นบรรยากาศของดาวค่ะเขาก็ต้องมาดูเรื่องพวกนี้นี่แหละเขาก็เลยต้องมาอยู่ด้วยนะทีนี้พอเขากำหนดพวกจุดประสงค์ได้แล้วอะไรได้แล้วนะคะเขาก็เริ่มคิดเลยว่าแล้วจะทำยังไงดีตอนแรกเขาก็คิดเหมือนที่วิวบอกไปนั่นแหละว่าที่ฮิโรชิมานางาซากิเนี่ยระเบิดมันลูกใหญ่ไม่พอมันอาจจะเห็นไม่ชัดนะดังนั้นเขาก็คิดแล้วว่าตอนนั้นเนี่ยโลกเรามีการพัฒนาระเบิดไฮโดรเจนขึ้นมาซึ่งมันจะแรงกว่าระเบิดปรมาณูที่ใช้ตอนสงครามโลกครั้งที่2เราเอาระเบิดไฮโดรเจนขึ้นไปบึ้มตรงนั้นไหมเพราะว่ามันจะได้เห็นชัดๆแต่ฝั่งกองทัพอากาศเนี่ยก็ค้านมานะคะบอกว่าเอาขึ้นไปมันก็เห็นชัดจริงๆแหละแต่ว่าระเบิดไฮโดรเจนอ่ะมันหนักมากเราจะเอามันขึ้นไปที่ดวงจันทร์ได้ยังไงจรวดเรามีแรงยิงพอหรออะไรหรอดังนั้นโปรเจกต์ที่เป็นระเบิดไฮโดรเจนก็อพับไปเขาก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นหัวรบ W25 นะคะซึ่งเป็นหัวรบนิวเคลียร์ซึ่งมีขนาดเล็กลงมามีน้ำหนักเบาลงไปอีกประเด็นคือมันไม่ได้ใหญ่ทุกคนขนาดเล็กกว่า Little Boy อีกนะแล้วที่สำคัญพอเขาต้องการลดน้ำหนักลดอะไรเนี่ยมันก็แลกมากับแรงระเบิดที่เบาลงเยอะเลยค่ะถ้าเทียบง่ายๆเห็นภาพนะก็คือมันจะเบากว่าระเบิดที่ฮิโรชิมาเนี่ยประมาณ10เท่าด้วยกันนะคะดังนั้นพอระเบิดมันลูกเล็กเขาก็ยิ่งต้องคำนวณเป๊ะขึ้นว่าจะต้องไปลงจุดไหนคนบนโลกถึงจะเห็นนะก็แลกมาด้วยการคำนวณกันใหญ่โตเลยว่าต้องลงตรงนี้แล้วก็คลาดเคลื่อนได้ไม่เกิน3กิโลเมตรเท่านั้นซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นทีมวิจัยคือมั่นใจกันมากๆเพราะว่าเขาทดลองระเบิดนิวเคลียร์แข่งกับโซเวียตมาแบบโอ้โหเรียกได้ว่าเชี่ยวชาญละเขาก็เล็งแล้วว่านี่แหละฉันคิดว่าฉันทำสำเร็จได้แน่ๆแต่ถามว่าเอาสรุปได้ยิงออกไปจริงไหมแล้วสรุปมันเกิดอะไรขึ้นก็ต้องบอกว่าโครงการ A119 เนี่ยนะคะมีคนออกมาคัดค้านเยอะมากโดยเฉพาะพวกนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายที่อยู่ข้างรัฐบาลเองค่ะเขาบอกว่าข้อดีมันก็มีมันก็ได้โชว์ศักยภาพจริงๆแล้วถ้าทำไปเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลชุดใหม่จากดวงจันทร์จริงๆแต่ประเด็นก็คือเวลาที่ทำไปแล้วอ่ะมันทำคืนไม่ได้นะมันเอาคืนมาไม่ได้มันมีข้อเสียมากมายเลยตั้งแต่ในระหว่างที่ยิงขึ้นไปที่ผ่านมามันก็มีจรวดหลายลำของสหรัฐอเมริกาที่ระเบิดกลางทางบ้างระเบิดข้างล่างบ้างเกิดอันนี้เป็นอันที่ยิงไม่ผ่านแล้วระเบิดนิวเคลียร์มันบึ้มข้างล่างเนี่ยจะเกิดผลอะไรกับโลกเกิดมันแบบว่าบึ้มที่ฐานก็เหมือนวางระเบิดใส่ประเทศตัวเองเกิดมันไปบึ้มกลางอากาศแล้วมันจะลงมายังไงทั่วโลกต่อให้มันเล็กกว่าที่ไปบึ้มใส่ญี่ปุ่นเนี่ยแต่ว่ามันก็เกิดผลอะไรสักอย่างแน่ๆไม่ควรอันตรายแล้วยังไม่พอนะถ้าสมมติว่าทำสำเร็จเนี่ยระเบิดมันขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์แล้วมันไปเกิดระเบิดบนนั้นมันก็จะต้องมีสารกัมมันตภาพรังสีไปตกค้างที่ดวงจันทร์ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไอสารเนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไงกลับมาที่โลกหรือเปล่าหรือว่าในอนาคตเกิดสมมติว่าสหรัฐอเมริกาวิจัยได้ละจะส่งนักบินอวกาศของตัวเองไปที่ดวงจันทร์ใครจะกล้าลงไปเพราะว่ารู้ว่ามันมีแบบสารกัมมันตภาพรังสีอยู่ตรงนั้นน่ะอันนี้ก็คือฝั่งทางวิทยาศาสตร์ก็ห้ามใช่ไหมยังไม่พอฝั่งนักประวัติศาสตร์นักการเมืองนักอะไรก็ออกมาห้ามอีกบอกว่าถ้าสมมติอเมริกายิงนิวเคลียร์ขึ้นไปบนดวงจันทร์จริงเนี่ยโซเวียตก็ต้องไม่ยอมหรอกเขาก็ต้องยิงบ้างเพื่อที่จะแสดงศักยภาพว่าฉันก็ทำได้เดี๋ยวดวงจันทร์กลายเป็นสนามประลองอาวุธนิวเคลียร์แน่ๆอย่าเลยอย่าเลยแล้วยังไม่พอนะคะผู้คนที่แบบดูแลเรื่องจิตวิทยาคนทั่วโลกก็ออกมาห้ามสำทับอีกบอกว่าเนี่ยดวงจันทร์น่ะสำหรับอเมริกาอาจจะมองว่าเป็นสนามโชว์พาวนะแต่บางชาติก็บูชาดวงจันทร์บางชาติมองว่าเป็นความสงบเป็นความสวยงามเป็นเทพเจ้าเป็นอะไรเต็มไปหมดถ้าสมมติว่าอเมริกาไปยิงดวงจันทร์เนี่ยแน่นอนอเมริกาจะมีภาพเป็นแบบเป็นตัวร้ายของโลกอะเหมือนนึกสภาพ Despicable Me อะที่แบบว่าฉันอยากเป็นตัวร้ายอันดับหนึ่งของโลกฉันต้อง Tonight I steal the moon ถ้าสมมติว่าอเมริกาไประเบิดดวงจันทร์เนี่ยนะอเมริกาจะเป็นตัวร้ายในมุมมองของชาวโลกแน่ๆแล้วตอนนั้นเขากำลังแข่งแบบแสดงศักยภาพกันอยู่ว่าเธอจะเข้าข้างใครใครเป็นตัวดีของโลกใครเป็นตัวร้ายของโลกจากเดิมอเมริกาพยายามจะชี้นิ้วบอกว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นตัวร้ายของโลกถ้าเธอไประเบิดดวงจันทร์โอ้โหเธอนั่นแหละตัวร้ายของโลกจะชัดเลยอย่าทำเลยอเมริกาได้โปรดและยังไม่พอนะสมมติเราไม่ได้คิดถึงอะไรเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเลยเราคิดว่าทำสำเร็จทำได้ตามที่วางแผนไว้เป๊ะๆเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็ออกมาบอกอีกรอบนึงบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดอะไรแบบที่อเมริกาต้องการเลยก็ได้ก็อาจจะแค่ไประเบิดดวงจันทร์แล้วก็ปุ๊อยู่ตรงนั้นคือมันอาจจะมองไม่เห็นจากโลกเลยด้วยซ้ำเพราะเราก็ไม่รู้ว่าแสงมันจะแบบวึบมาถึงโลกไหมแล้วไอ้ระเบิดควันดอกเห็ดที่มันเป็นแบบจุดเด่นมากๆของระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยพอไปอยู่ที่ดวงจันทร์มันอาจจะไม่มีก็ได้เพราะว่าชั้นบรรยากาศของดวงจันทร์คือมันเบาบางมากมันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรเลยแล้วก็ทำให้อเมริกากลายเป็นตัวร้ายโดยไม่จำเป็นนะคะดังนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยโครงการ A119 มันก็เลยถูกพับเก็บไปพับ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 ไปในปี 1959 นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นโครงการลับแล้วก็พับกันภายในแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยออกมาให้ชาวโลกได้รู้ด้วยว่าอเมริกาเคยมีความคิดนี้ แล้วเขาก็เก็บเอกสารนี้กันมายาวๆจนมาโป๊ะแตกในช่วงปี 90 นั่นแหละ อย่างไรก็ตามค่ะมันก็มีแรงกระเพื่อมมีผลกระทบต่อวงการอวกาศโลกที่ทิ้งเอาไว้อยู่พอสมควรเหมือนกัน อย่างแรกเลยมันอาจจะไม่ใช่แบบว่าผลกระทบจากโครงการนี้โดยตรงนะ แต่มันเป็นผลกระทบจากบริบทรวมๆของการพยายามแข่งกันด้านอวกาศด้านอะไรจนแบบว่าเกินเลยนะ รวมถึงเรื่องที่ชาวบ้านเขากลัวกันว่าอเมริกากับโซเวียตนี่ทดลองนิวเคลียร์แหลกลานแบบว่าเบ่งกล้ามใส่กันด้วยนิวเคลียร์น่ากลัวจังเลยเนี่ย แล้วตามทรงเนี่ยทดลองในน้ำก็แล้วบนบกก็แล้วในทะเลทรายก็แล้วบนฟ้าก็แล้วมันน่ากลัวมากว่ามันจะแบบพลาดสักครั้งหนึ่งแล้วมันทำให้มนุษยชาติต้องมารับผิดชอบต่อสิ่งนี้ ดังนั้นมันก็เลยมีการตกลงกันนะคะ เกิดเป็นสนธิสัญญาห้ามทดลองระเบิดนิวเคลียร์บางส่วน หรือที่เขาเรียกว่า PTBT Partial Test Ban Treaty นะคะ ก็คือห้ามทดลองระเบิดนิวเคลียร์ทั้งในชั้นบรรยากาศในน้ำแล้วก็นอกอวกาศด้วยค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ Outer Space Treaty ที่มีการตกลงกันในระหว่างนานาชาติว่าเราสามารถสำรวจอวกาศได้อย่างเสรีนะ แต่ว่าทั้งหมดนี้ต้องอยู่ภายใต้หลักของสันติภาพ และมีหลักสำคัญก็คืออวกาศเนี่ยเป็นของมวลมนุษยชาติทุกคนห้ามใครคิดจะไปยึดจะไปอะไร ส่วนที่สัญญา2ฉบับนี้ทำให้โครงการทดลองนิวเคลียร์ในอวกาศของอเมริการวมถึงโครงการในอนาคตของชาติไหนก็ตามเนี่ยถูกพับเก็บไปโดยปริยายนะคะ และอีกผลหนึ่งจากโครงการนี้ก็คือเนื่องจากนาซาเนี่ยเขาก็ยังวิจัยเรื่องดวงจันทร์เรื่องอะไรควบคู่ไปกับทางการทหารใช่ปะพอทางการทหารมันวิจัยออกมาน่ากลัวมากๆเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องการทดลองอะไรที่เกี่ยวกับอวกาศเนี่ยก็ถูกโอนไปให้นาซาแบบนาซาเอาไปเลยไปจัดการเลยแล้วนาซาเขาก็ไปเจริญเฟื่องฟูอะไรของเขาจนส่งคนไปดวงจันทร์ได้สำเร็จจนถึงขนาดที่มีนักวิทยาศาสตร์ออกมาบอกว่าถ้าสมมติว่าไอโครงการระเบิดดวงจันทร์สำเร็จเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่เป็นแบบเรื่องดังระดับโลกเลยก็คือก้าวเล็กๆของคุณนีลอาร์มสตรองเนี่ยไม่ได้เกิดแน่ๆนะคะเพราะว่าคุณนีลอาร์มสตรองน่าจะโดนแบบสารกัมมันตภาพรังสีไปนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันในโอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะหาว่าวิวเนี่ยใส่ร้ายอเมริกามากไปนะต้องบอกว่าอ่ะใช่คลิปนี้ทั้งคลิปเราเล่าเรื่องที่อเมริกาอยากจะระเบิดดวงจันทร์แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่อเมริกาที่เคยคิดอยากจะระเบิดดวงจันทร์นะฝั่งโซเวียตก็คิดเหมือนกันค่ะอเมริกาคิดได้โซเวียตก็คิดได้นะคะทุกคนซึ่งโครงการของโซเวียตเนี่ยก็จะเป็นโครงการย่อยในโครงการสำรวจดวงจันทร์ของเขาที่ใช้รหัสว่า E นะคะก็คือ E1 จะไปสำรวจดวงจันทร์ E2 E3 เนี่ยไปสำรวจด้านมืดของดวงจันทร์และ E4 เขาก็เล็งแล้วว่าเขาอยากจะทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่ดวงจันทร์เหมือนกันค่ะแต่โครงการนี้ก็เหมือนกับฝั่งอเมริกานั่นแหละนักวิทยาศาสตร์เขาก็กังวลเหมือนกันก็เลยพับเก็บโครงการไปนะคะดวงจันทร์ของเราก็เลยอยู่รอดปลอดภัยมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ